สำหรับงานแฟนไซน์ในวันนี้นะคะลิซ่าน่ารักอีกแล้วค่ะ เธอค่ะมาพูดคุยกันกับบลิ้งนะคะ แล้วก็มีการทำหน้าทะเล้นนะคะ ตอนที่บลิ้งไทยค่ะ พูดเกี่ยวกับการที่เธอนะคะจะได้เดินทางในเร็วๆนี้ค่ะ ก็น่าจะหมายถึงการไปร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคนี่แหละค่ะ โดยบลิ้งไทยนะคะ คุยกันกับลิซ่าด้วยนะ ประมาณว่าน้องลิสเนี่ยเร็วๆนี้นะจะเดินทางใช่ไหมคะ สู้ๆนะคะ ให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเยอะๆเลยนะ แล้วลิซ่าค่ะก็บอกว่าหนูจะไปไหนเหรอ แล้วก็มีการทำหน้าแสบหน้าทะเล้นแบบนี้ค่ะ ประมาณว่ายังไม่อยากบอกนะคะ แล้วก็มีบอกน้องลิซ่าอีกด้วยนะคะ ประมาณว่าถ้าไว้ผมยาวเนี่ย มีคนเขาบอกว่าจะโชคดีนะ ลิซ่าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปต่อผมให้เลยนะคะ ส่วนเรื่องที่น้องเปิด IG นะคะ ครอบครัว L Family ของเธอค่ะ เธอก็บอกว่าที่เปิดเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนนะ เวลาที่คิดถึงค่ะ จะได้เข้าไปดูได้เลยนะ ไม่ต้องไปรอดูรูปนะคะ ที่แคปจาก IG Story อะค่ะ ส่วนด้าน TikTok เนี่ย เธอบอกว่าเธอไม่กล้าที่จะลง TikTok นะ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวลงแล้วเนี่ยก็จะอดใจไม่ไหวนะคะ กลัวว่าจะลงเยอะเกินไปอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็มีบลิงอีกคนนึงนะคะ ถามถึงชุดที่ใส่ในรายการ Music Hall วันนี้นะ คือมันสวยมากๆเลยเนาะ ลิซ่าค่ะก็บอกว่าเธอนะคะ เป็นคนเลือกชุดนี้เองเลยนะคะ แล้วก็มีบลิงอีกคนค่ะ บอกว่ารู้แล้วหรือยังนะว่าเพลงของเธอค่ะ ติดชาร์ตบิลบอร์ดทั้ง2เพลงเลยนะคะ แล้วลิซ่าค่ะก็ทำหน้าตกใจอย่างนี้เลยนะคะ เธอค่ะบอกว่าก็มีคนบอกเธอเหมือนกันนะว่าติดบิลบอร์ดค่ะ แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าขึ้นอันดับ2นะใน Global 200 อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีคนถามถึงนะคะ เพลง Money ค่ะว่าจะมีเวอร์ชั่นห้องซ้อมให้เราได้ดูไหม เธอค่ะก็บอกว่าอัดเอาไว้แล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจค่ะว่าจะปล่อยออกมาไหมหรือว่าจะปล่อยออกมาเมื่อไหร่นะคะ ก็เก็บเอาไว้นะคะ เป็นเรื่องของอนาคตละกันนะคะ แล้วก็มีบลิงนะคะ บอกว่าเนี่ยมีการจะตั้งกลุ่มกันนะคะ หลังจากที่ลิซ่าเนาะจบโปรโมทแล้วเนี่ยเขาจะไปรวมตัวกันนะคะ ซึ่งลิซ่าพอได้ยินค่ะ เธอก็บอกว่าก็อยากไปด้วยนะ เธอพูดประมาณว่าสัญญาว่าจะไปด้วยอะค่ะ ก็ ถ้าเธอได้ไปจริงๆ หรือว่านั่นนะ ก็ต้องบอกว่าต้องน่าอิจฉามากๆเลยนะคะ สำหรับกลุ่มนี้นะคะ อยากจะสมัครไปอยู่ในกลุ่มด้วยบ้างนะคะ จะได้เจอกับน้องลิซ่าเนาะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ บลิงก็มีการถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของเธอค่ะ ว่าตอนที่ฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าลิซ่าก็เป็นคนกลัวเข็มใช่ไหม เธอค่ะก็บอกว่าครั้งนี้เนี่ยมันสุดยอดมากๆเลยนะ คือตัวเธอค่ะสามารถเอาชนะมันได้ด้วยนะคะ หลังจากที่ฉีดยาเข้าไปเนี่ยคือคุณพยาบาลที่ฉีดให้เนี่ยก็มือเบามากๆเลยนะคะ ก็คุณพยาบาลค่ะรู้ว่าเธอกลัวใช่ไหม พอฉีดให้เสร็จมีการเอาพลาสเตอร์นะคะ ที่เป็นลายแบบเด็กๆ เป็นลายการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาแปะให้เธอด้วยนะคะ โอ้เด็กน้อยจริงๆค่ะเตาลิสนะ แต่วันนี้เธอก็โตขึ้นนะคะ แม่ๆก็อดห่วงไปได้นะ เพราะว่าน้องได้รับวัคซีนไปแล้ว2เข็มนะคะแอดก็เอามาแปลคร่าวๆแล้วกันค่ะ ที่วันนี้นะน้องมีมาในงานแฟนไซน์นะคะ ก็หวังว่าจะชอบนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า